ปัจจุบันเนี่ย sustainable business มีความสำคัญมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่เดิมเนี่ยเราประกอบกิจการกันอาจจะมุ่งถึงกำไรสูงสุด อาจจะมุ่งในเรื่องของการกำกับกิจการที่ดี แต่วันนี้สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงพอแล้วครับ จะมีประโยชน์อะไรล่ะครับ ถ้ากิจการเราดำเนินไป การผลิตนั้นใช้ทรัพยากรอย่างฟุ่มเฟือยทำลายโลกไปเรื่อยๆ จะมีประโยชน์อะไรล่ะครับ ถ้าชุมชนรอบๆเราต่อต้านโรงงานของเรา พนักงานและครอบครัวของพนักงานเองก็มีความเป็นอยู่อย่างไม่มีคุณภาพชีวิตที่ดี จะมีประโยชน์อะไรล่ะครับ ถ้า ลูกค้าปฏิเสธสินค้าเรา
ในมุมมองของโค้ชนะคะ ในโครงการนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ กับผู้ประกอบการ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะคะ ในโครงการนี้เราจะส่งเสริมผู้ประกอบการในเรื่องของการขับเคลื่อน การเป็นส่วนร่วมของสังคม การประเมินกรอบการเป็นส่วนร่วมของสังคม เพื่อ ให้เราได้รู้จักตัวเองนะคะ การขับเคลื่อนธุรกิจนอกเหนือจากการที่จะสร้างธุรกิจได้ยั่งยืนในเรื่องของกำไรแล้ว เรายังต้องมีการสร้างธุรกิจให้ยั่งยืนในมุมมองของสังคมนะคะ
การที่ธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยมุ่งหวังผลกำไรเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ไม่ได้คำนึงถึงความยั่งยืนนะครับ ซึ่งความยั่งยืนอาจจะเกิดขึ้นจากชุมชนสังคมหรือสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับที่จะต้องไปด้วยกันนะครับงั้นสิ่งที่เราควรจะต้องทำไปด้วยกันเนี่ยก็คือว่าในขณะที่ธุรกิจยังคงทำกำไรได้อยู่นะครับ แต่ก็สามารถสร้างความสมดุลนะครับให้กับ ผู้ที่มีส่วนได้เสียที่อยู่รอบๆธุรกิจของเราไปด้วยนะครับ ทั้งชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อมก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็นำพาธุรกิจของท่านนะครับ ไปสู่ความยั่งยืนได้ต่อไปครับ
ในโค้ชของโครงการเรามีผู้เชี่ยวชาญในหลายๆด้านด้วยกัน อย่างผมเนี่ยนะครับก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการวางแผนกลยุทธ์นะครับ แล้วก็บริหารความเสี่ยง เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับองค์กร แล้วก็สร้างสรรค์สังคมไปพร้อมๆกัน ก็สามารถที่จะดูทิศทางโดยกำหนดตัวชี้วัดนะครับ ทั้งตัวชี้วัดด้านการเงิน ตัวชี้วัดด้านที่ไม่ใช่การเงินนะครับ ด้านความยั่งยืนที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม สิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจชุมชน
การที่จะส่งเสริมศักยภาพ หรือเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ยนะครับ ในยุคนี้จึงไม่ใช่แค่ว่า บอกว่าเราจะสร้างความเป็นเลิศด้วยการทำยอดขายสูงสุด ส่วนแบ่งตลาดสูงสุดกำไรสูงสุด ราคาหุ้นสูงสุดเนี่ย มันก็ดีอยู่แต่ไม่พอ เพราะว่า ไอ้เป้าหมายเหล่านั้นเนี่ย มันมันไม่ยั่งยืนละ
Performance นะคะและขีดความสามารถในการดำเนินธุรกิจนะคะการแข่งขันขององค์กรนะคะนิยามของธุรกิจในแบบเดิมนะคะได้เปลี่ยนไปแล้วอย่างสิ้นเชิงค่ะเพราะฉะนั้นอย่าลังเลค่ะที่จะขึ้นขบวนรถไฟนะคะ ขบวนนี้ไปด้วยกันนะคะเพราะเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เราจะทำกิจกรรมนะคะเพื่อสังคมปีละครั้งนะคะหรือการปักป้ายถ่ายรูปอีกต่อไปค่ะแต่ผู้นำผู้บริหารเนี่ยที่เข้าใจนะคะสามารถที่จะปรับกลยุทธ์นะคะองค์กร reskill พนักงานค่ะปรับปรุงออกแบบกระบวนการดำเนินธุรกิจนะคะและที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือการที่ สามารถที่จะมีกระบวนการในการประเมินที่จะรู้ตนค่ะรู้จุดแข็งรู้จุดอ่อนนะคะและมีข้อมูลเพียงพอที่จะทำให้ท่านก้าวข้ามและเป็นผู้นำได้ในช่วงเวลาที่สำคัญช่วงเวลานี้ก็คือการปฏิรูปโครงสร้างประเทศและการปฏิรูประบบเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมใหม่นะคะของโลกอนาคตค่ะ
ท่านจะได้ทราบนะครับว่าไอ้เกณฑ์มาตรฐานของการประเมินนะครับการดำเนินธุรกิจของพวกท่านเนี่ยครับตอนนี้นะครับเขาจะเริ่มใช้เกณฑ์อะไรบ้างในการที่จะประเมินมาตรฐานของการทำธุรกิจนะครับผมหรือในการทำอุตสาหกรรมนะครับผมตรงนี้หรือ Social Impact ต่างๆไฮไลท์ที่สำคัญนะครับที่ทุกท่านจะได้ทราบนะครับก็คือว่า ท่านจะรู้จักวิธีประเมินนะครับ เอส ไอ เอ นะครับแล้วก็ เอส อาร์ โอ ไอ นะครับ Social Impact Assessment และ Social Return on Investment นะครับสำหรับโครงการนี้นะครับ
ในมุมมองของผมคิดว่าในเรื่องของการที่ เรา จะทำงานหรือประกอบอุตสาหกรรมใดๆจากนี้ไปครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ in process หรือในส่วนที่เราจะทำงานร่วมกับ ภาคส่วนต่างๆที่เป็นลักษณะเป็น after process เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องมีการสร้างคุณค่าที่เป็นสัมฤทธิ์ผล เป็นผลสัมฤทธิ์ทางสังคมที่จับต้องได้
หลักการคือการมีระบบกำกับดูแลกิจการที่ดี มีการบริหารความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพ รวมไปถึงการดำเนินงานที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้สถานประกอบการสามารถแข่งขันกับคู่แข่งได้
หวังว่าเราคงจะสามารถสร้างท่านให้มีความเข้มแข็งเพื่อช่วยเป็นหนึ่งในองคาพยพของประเทศไทยในการพัฒนาประเทศทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมร่วมกันนะครับ
ร่วมพลิกวิกฤต
สร้างโอกาส
ด้วยกลยุทธ์ยั่งยืน
ห้า มิติ บี ไอ เอ
ซี เอส อาร์ in process
สามมิติ เอส ไอ เอ
ซี เอส อาร์ after process
ยกระดับ High Impact Organization
ด้วยมาตรฐานสากล
ก้าวนำอุตสาหกรรมเชิงนิเวศในระดับภูมิภาค
ค่ะมาพบกับพวกเรานะคะ ISB Coach นะคะที่โครงการนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ